ใช่ครับแล้วชาของเรานะฮะไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วแบบเฮ้ยนี่ขายกาแฟ
ไม่มีคาเฟอีน ไม่มีแคลด้วย
แล้วไม่อยากกินคาเฟอีนเนี่ยจะกินอะไรแล้วชามีคาเฟอีนไหมบอกเลยนะครับไม่มีคาเฟอีนไม่มีน้ำตาลสุขภาพมากๆร้านเราเน้นสุขภาพเน้นออร์แกนิกนะครับผม
ไม่มี
ใช่ครับขยายออเดอร์ได้แล้วนะครับแต่ออเดอร์ได้เกิน100แล้วตบมือหน่อย
เย้ขอบคุณทุกคนมากมันขึ้นบอกในนั้นเหรอ
เย้ครับ ใช่เหมือนเขาก็นั่งดูใครที่อยู่ทาง <laughs> ผู้ชมที่ทางบ้านนะฮะช่วยกันตบมือด้วยนะครับ
อย่างนี้ดีป่ะหนูดื่มทุกวันได้เลย
อะไรอ่ะ
เขาบอกว่าเอฟไม่ค่ะ โซเอาแล้วนะคะ
กล่องใหญ่นะครับราคา850 บาทมีทั้งหมด30ซองก็คือกินได้1เดือนนะครับส่วนไซส์เล็กเนี่ยนะครับมีทั้งหมด12ซองนะครับกินได้12วันผมแนะนำให้ดื่มก่อนนอนตื่นเช้ามาจะขับถ่ายง่าย
มีสองมีกาแฟด้วยตัวนี้เป็นกาแฟเมล็ดพีเบอรี่เป็นกาแฟเมล็ดพรีเมียมที่คัดพิเศษนะคะ
ใช่ครับราคา250 บาทนะครับ1 ซองมีทั้งหมด
เท่านั้นใช่ค่ะ5ถุง
5ถุง5ถุงนะฮะแล้วก็จะเป็นถุงแบบนี้อยู่ไหนนะ นี่จะเป็นถุงแบบนี้นะครับทุกคน
ใช่แล้วก็
นี่แล้วว่า drip ออกมาจะเป็นอย่างนี้นี่อุ้ยโทษครับนี่ถ้าแกะออกมาจะเป็นอย่างนี้ในถุง drip เราจะเป็นอย่างนี้ซึ่งกาแฟเยอะมากๆบอกเลยนะครับกาแฟเยอะมากทุกคนต้องลองนะ
ให้พี่เกดร้องเพลงก่อนเรายังทายไม่ถูกเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือ
อย่าหมดแล้วน้อง
สำเนียงเกาหลีฉันอายนะ
ไม่เป็นไรก็ลองเบาๆ ไม่ใช่ไม่ต้องเล่นแค่ดนตรีไงเอาแค่ดนตรีแค่ดนตรี
ใครเขาจะไปทายได้
นี่เขารอทายอยู่เร็วๆ แค่ดนตรีไม่ต้องร้อง เอาแค่ดนตรีแค่ดนตรี
อย่าหัวเราะน้องปิดอ่ะ
เอาแค่ดนตรีสิ
ก็เนี่ยหนูเล่นดนตรีให้ก่อนถ้าคน
ให้น้องคอไปก่อนให้น้องไม่งั้นน้องนึกไม่ออก
อ่า โอเคโอเค เอ้ยเคยได้ยินปะ
ใกล้ใกล้ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยแกเอาต่อต่อดีดีดีกำลังเคิร์มเลย
<laughs>
กำลังคิดอยู่ว่าเพลงอะไรนะ อยู่ว่าห้ามน้องร้องเห็นไหมเดาไม่ถูกเลย
อ่ะหนูร้องเลยไปอ่ะอยากลองร้องเลย
ฉันร้องไม่ได้ พี่ก็ร้องเกาหลีไม่ได้คนไทยเนาะ พี่ก็เหมือนเอาหนูมาฆ่า
คุ้นๆอ่ะ <laughs> ไม่หนูก็แค่เล่นดนตรีก็ได้ดนตรีก็ได้ปะโถ
โถอะไรแล้ว
โอเคเลิกแล้วพอให้เขาถึงทายหนูว่าหนูน่าจะรู้ได้
ไม่กำลังจะบอกว่าจะปล่อยน้องเกดร้องไอ้เล่นเพลงให้เจนเราน้องก็เกิดไม่ทันอีก
ทุกคน
เออสำหรับใครที่พลาดคูปองส่วนลดพิเศษช่วงต้นไลฟ์ไปนะฮะ อย่าลืมกดเข้าไปที่ TikTok ของพี่ฤทธิ์นะครับ แล้วก็กดที่ Live Event เพื่อแจ้งเตือน Notification ว่าวันที่ 9 เดือน 9 เวลา 9 โมงพี่ฤทธิ์จะมาไลฟ์แล้ววันนั้นจะมีส่วนลดพิเศษเยอะเหมือนวันนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วมาเจอกันในวันที่ 9 เดือน 9 เวลา 9 โมงนะครับผมส่วนวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะฮะฝันดีทุกคนนะครับ
เหมือนรายการเดี๋ยว
เหมือนรายการ
ฮะ
เข้าไป
เลย สำหรับวันนี้
ใช่ใช่เมื่อวานเจอพี่ดูมา ส่วนวันนี้นะครับขอลาไปก่อนฝันดีทุกคนนะฮะวันนี้สนุกมากๆนะครับขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะฮะมัวแต่พูดเยอะเนี่ยไม่ไปสักทีโอเคนะครับขอบคุณสำหรับทุกคนมากนะครับ
โอเคค่ะ
สนุกมากเลยครับบ๊ายบายเจอกันครับ
คุณนายนะคะสวัสดีค่ะ
good night ครับสวัสดีครับ